Hi guys, welcome to my channel. I hope you guys are having a great day. วันนี้นะคะอันจะมาพูดถึงคำว่า me too ค่ะคำนี้เนี่ยหลายๆคนคงจะทราบกันแล้วนะคะว่าใช้ยังไงก็คือหมายความว่าเวลาที่เราเนี่ยเห็นด้วยกับใครบางคนหรือว่าเห็นด้วยกับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็จะบอกว่า me too ก็คือเฮ้ยฉันด้วยอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในภาษาอังกฤษนะคะจะมีหลาย alternatives ที่สามารถใช้แทนคำว่า me too ได้ค่ะ จะได้ฟังเราดูไม่น่าเบื่อ แล้วก็จะได้ฟังดูเหมือนเป็น native speaker มากขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่คำแรกเลยนะคะ แทนที่เราเนี่ยจะพูดคำว่า me too เราเนี่ยอาจจะใช้คำว่า same here same here ก็คือเฮ้ยตรงนี้ก็เหมือนกันอะไรประมาณนี้ก็เหมือนเออเหมือนกันนั่นเองค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะ order food ใช่ไหมแล้วเราอาจจะบอกว่าเออเนี่ยฉันอยากกินกระเพราไก่แล้วเพื่อนเราเนี่ยแทนที่จะพูดว่า me too เขาก็อาจจะพูดว่า same here ก็คือแบบอยากกินกระเพราไก่เหมือนกันอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะที่ใช้แทนคำว่า me too ได้ก็คือ likewise likewise ก็จะหมายความว่าเช่นเดียวกันหรือว่าเหมือนกันอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะ เราก็อาจจะพูดว่า same for me same for me ก็เหมือนกับในสถานการณ์ที่เราเนี่ย order food เราก็ใช้ได้นะคะแทนที่เราจะพูดว่า me too หรือว่า same here เราก็ใช้ว่า same for me นั่นเองค่ะคำต่อไปนะคะเราก็จะใช้บ่อยเหมือนกันที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า me too ก็คือคำว่า agreed agreed คำนี้นะคะก็จะเหมือนในความหมายที่ว่าฉันเห็นด้วยตกลงด้วยเช่นกันอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดเราจะพูดสั้นๆว่าเห็นด้วยหรือว่าเหมือนตกลงด้วยอะไรประมาณนี้เราก็จะใช้คำนี้เลยค่ะ agreed นั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะเราก็อาจจะพูดว่า me as well me as well ก็คือฉันด้วยอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะอันจะใช้บ่อยมากเลยค่ะ ก็คือคำว่า ditto ditto ก็จะแปลว่า me too เหมือนกันนั่นเองค่ะ แต่จะมีข้อสังเกตนะคะคำว่า me too หลายๆ คนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะคะ ที่ไม่ได้หมายความว่าเช่นกันหรือว่าเห็นด้วยเหมือนกันนะคะคำนี้ก็คือ me too ที่มาจาก Me Too movement นะคะ ก็คือการที่คนเนี่ยเหมือนต่อต้าน sexual harassment หรือว่า abuse นั่นเองค่ะคำนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนศัพท์เฉพาะที่ใช้ในเหตุการณ์นี้นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นศัพท์ในภาษาอังกฤษนะคะที่สามารถใช้แทนคำว่า me too ได้ค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ แล้วถ้าใครเนี่ยอยากจะไปดูตัวอย่างประโยคการใช้เนี่ยก็เข้าไปอ่านได้ใน Anne's Channel Blog นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ สุดท้ายเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนแล้ว Until next time, stay safe, bye.